ไม่น่าจะอยู่ไกลนะ
มาด้วยศรัทธาแล้ว
ที่รอมาถึงใจกันเยอะนะ
นี่รถคันมาก่อนเรา
นี่น่าถึงแล้วใช่ไหมเนี่ย
ถึงแล้ว
แล้วเราต้องเดินไป
นี่ไง
เดี๋ยวจะได้เดินมาราธอนนะ
แล้วก็ต้องปตทก่อนนะคะ
มันจะได้ไม่
ตลาเลีย ตลาเลีย
นี่คือสถานที่ที่เราจะไปหาไปกราบพระมหากัสสปะ เถระเจ้า ณเบื้องหน้าไกลผู้
โอ้ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมา อ๋อเนี่ยมาแล้วเนี่ย
ไปตกสายตากัน เหมือนเหมือนดงเหมือนดงสิริว่า
ทัวร์ทุกคนค่ะทัวร์ทุกคนที่เขามาก่อนเราเขาลงแล้วแต่เรายังไม่ลง
นี่เรากำลังจะขึ้นไปที่ นู่น บนขุนเขานู่น
ครับ เราต้องทำ
จะหายใจไม่ทันนะ
ทำตัวให้เข้มแข็งอย่าให้เขาเห็นว่าเราอ่อนแอ
ถอดแมสดีกว่า
อ่าโอเค อ่า
อืม
เย้ โอเค สู้อยู่แล้ว
เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นลุย ขึ้นทางที่แคบที่สุด แต่เราก็สามารถผ่านไปได้ เพราะทุกคนทำได้เมื่อได้ทำ สาธุ ตอนนี้นะครับเป็นทางที่ค่อยๆเดินได้ทีละหนึ่งคน ถ้าเกิดมีการสวนกันมาเนี่ย ก็ต้องเบี่ยงกันสุดๆ แต่ที่สำคัญคือถ้าเกิดพระเดินไป แล้วโยมเดินมาเนี่ยถ้าเป็นสีกานี่ลำบากใจนะต้องมีการถอยหลังหรือว่าต้องให้ข้างใดข้างหนึ่ง เสียสละกันซะก่อนจึงจะ ช่วยให้เส้นทางนี้ผ่านไปได้ทีละส่วนทีละส่วนอันนี้ โยมตุ๋ยก็ไปเรียบร้อยอ้าวนี่โดนเข้ามาแล้วพระมหากัสสปะท่านสอนว่านี่ให้ภาวนาเยอะๆให้ภาวนาเยอะๆสำหรับครั้งแรกนะ เมื่อมีการเดินผ่านตรงช่องทางนี้ใครที่ไม่คุ้นทางเนี่ยก็จะโดน ศีรษะไปกระแทกกับหินแน่นอนแต่ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการเรียนรู้เพราะฉะนั้นในครั้งนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์ที่ทำให้หลายคนที่จะตามหลังมาเนี่ยเราบอกเขาได้ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปพบกับบนเส้นทางสวรรค์เลยนะ บนเขากุกกุฏสัมปาตบรรพตสถานที่นิพพานของพระมหากัสสปะนะถือว่าเรื่องราวที่พระมหากัสสปะได้ฝากไว้บนโลกใบนี้ทางพุทธศาสนามีเรื่องราวมากมาย ถ้าใครที่มาประเทศอินเดียและมีโอกาสสักครั้งหนึ่งได้ไปที่ ขุนเขาแห่งนี้นะจะพบกับความมหัศจรรย์และความสวยงามแบบประเภทว่า ประเมินค่าไม่ได้ นะขอเชิญชวนญาติโยมทุกท่านให้เดินทางมาอ่ะเรามาชมวิวทิวทัศน์พร้อมๆกัน
นี่เราได้มาถึง ดินแดน ของ พระมหากัสสปะ สาธุ สาธุ
เป็นธรรมดาของการ ขึ้นมายังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เราจะ ทำการสวดมนต์ เจริญพุทธมนต์ ให้กับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นการถวาย ความสักการะ เพราะฉะนั้น พระอาจารย์ และก็แม่ชีรวมทั้งญาติโยมก็ร่วมกันสวดมนต์ที่บน เจดีย์ ที่เขา กุกกุฏสัมปาตบรรพต ถวายให้กับ พระมหากัสสปะ เมื่อ ทำการสวดมนต์เสร็จเรียบร้อยก็ ทำการประทักษิณาสามรอบ และทำการนั่งภาวนากันประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีแล้วแต่กำลังของ ญาติโยมหรือพระคุณเจ้า และเราก็ร่วมกันถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกในครั้งหนึ่งที่เดินทางมายังดินแดนศักดิ์สิทธิ์เขากุกกุฏสัมปาตบรรพต สถานที่ปรินิพพานของพระมหากัสสปะซึ่ง ร่างของพระองค์ท่านก็ยังอยู่ แต่ว่ารอยุคพระศรีอาน ที่จะ ได้ บังเกิดขึ้น แล้วจึงจะมีการทำการ ถวายพระเพลิงในอนาคตต่อไปซึ่งเรื่องนี้ก็ ผ่านมามากกว่า สองพันหกร้อย ปีแล้ว ก็ยังเป็นความทรงจำและเป็นความ ต้องการที่จะมากราบสักการะพระอาจารย์ใหญ่ของพวกเรา สายครูบาอาจารย์ที่วิปัสสนากรรมฐานหรือว่าสายธุดงค์นั่นเอง ถือว่าสถานที่แห่งนี้ถ้าญาติโยมมีความประสงค์จะมาจะต้อง มีศรัทธาอย่างแรงกล้าและก็พร้อมที่จะฝ่าฟันความยากลำบากเพราะต้องขึ้นเขาค่อนข้างจะสูงชัน แต่ว่าคุ้มค่าดังที่ท่านได้เห็นจากคลิปวิดีโอนี้
โนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง โฆสามีจิปฏิปัน โนภะคะวะโต สาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอาถปุริสปุคละเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชรีกรณีโยอนุตตรปุญญเกตังโลกัสสาติอิ ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสอาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวะขาโตภะคะวะตาธัม
โม
สันทิติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเว
ทิตัพ
โพ
วินโยหิติ
ปิเนมิตาสาวุธัมตังทีเมหาระอุทิทาโกรัสเสนามา ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท
ตันเตชะสา
ภวตุเตชยมังคารานิมาราติเรกมภิโยจิตสัพพราติโกรัมปนารวกมะกมหาทยาขังขันเตสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารา
นินา
ราติเลก
ชวรังอติวัตตโภตัง
อาวันติ
จักมสนิ
วสุธารุนันตังเมตังภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิโอเกตาคะกมติหาสสุธารุนันตัง ติโยชนะปะทังคุริมารวันตังเอเตปิสังฆตมโนชิตวามุนินโน ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ
กัตตวา
นากาธรรมุทรังอิวะคาปินิยาจินจาย
ตุทวจนัง
จนกายมัจเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ
สัจจัง
วิหายมติสัจจกวาทะเกตุง
วา
ทาปิโรปิตมนังอติอันตภูตัง
ปัญ
ญาปฏิปัจจริโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ
นัน
โตปนัน
ตพุจ
พังวิปุทังมหิติง
ปุต
เตนะเถระปุชเคนะ
ธรรมาปยันโต
อิโทปิสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมัง
คารานิโภคา
หาติทิพุทธเคนะ
สุทันทหาทัง
พรัมมังวิสุทธิชุติเมธิปทาพิธานัง
ญาณาคเท
นาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ
เอตาปิพุทธ
ชยมัง
คารา
อัฏฐคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมะทันเต
ตวานาเนกวิวิธานิจุปัฏฐวานิโม
ขังสุขังอธิคมยนโรสปัญโย
มหาการุณิโก
นาโถหิตายสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปะโมทติสุนาคาตังสุมังคารังสุปภาตังสุโมทิตังสุขโนสุโมโหโตจสุยิทังพระมจาริสุปทาขีนังกายกรรม ปาจากรรมังปะทาขีนังมโน มโนกรรมังปเนติเตปะทาขีนาปะทาขีนานิกาตวานรพันตัสเส ปะทาขีเน ติ
บาหุง
ปินิมมิตสาวุธันตังปิเมหารังอุทิทาโกรัสเสนามา ตานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท
ตันเตชะสา
ภวตุเตชยมังคารานิมาราติเรกมภิโยจิตสาภาราติโกรัมปนารวกม ธรรมอาทยาขังขันเตสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารา
นินา
ราติเลก
ชวรังอติวัตตโภตัง
อาวันติ
จักมสนิ
วสุธารุนันตังเมตังภุเสตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิโอเขตาคกมติหาสสุธารุนันตัง ติโยชนะปะทังคุริมารวันตังเอเตปิสังฆตมโนชิตวามุนินโน ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ
สัตวา
นากาธรรมุทรังอิวคาปินิยาจินจาย
ตุทวจนัง
จนกายมัจเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ
สัจจัง
วิหายมติสัจจกวาทะเกตุง
วา
ทาปิโรปิตมนังอติอันตภูตัง
ปัญ
ญาปฏิปัชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ
นัน
โตปนัน
ตปุจ
ปังวิพุทังมหิทิง
โก
เตนะเถระปุชเคนะ
ธรรมาปยันโต
อิโทปิ สวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมัง
คารานิโท
อาติทิพุทธเอนะสุทันทหาทังพรัมมังวิสุทธิชุติเมธิปภาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิเอตาปิพุทธชยมังคาราอัฏฐคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมะทันเตตวานาเนกวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอธิคมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังนวังวิจโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปะโมทติสุนาคาตังสุมังคารังสุปภาตังสุโมทิตังสุขโนสุโมโตใจสุยิทังพระมจาริสุปทาขีนังกายกรรม ปาจากรรมังปะทาขีนังมโน มโนกรรมังปเนจิเตปะทาขีนาปะทาขีนานิกาตวานรพันตเต ปะทาขีเน
ก็ทานใส่ใส่แล้ว
ใช่
มาแล้วนะ मैं GoPro one Hello guys, welcome to my blog. कैसे हैं आप लोग? ब्लॉग में स्वागत है। ब्लॉग में स्वागत है। तो आप देख रहे हैं
อันนี้คนไทยมาจากสันทรายแม่โจ้ มาแต่งแขก
รถแขก
สวัสดี Hello,
เอามาแล้วครับ
คือยัง วิดีโอนะ
กล้องเอามาแล้วครับ
คนขึ้นคนลงมา
เวทเวทเวท
คนขึ้นคนขึ้น
เวทเวท
ลงก่อนลงก่อน ขึ้นลงเนี่ย
อืม มันก็ไม่สน
เดินมามองเห็นไหมครับ
ได้
น้องคนที่แค่ผมผมกำเริบเลยเนี่ย ผมดูไม่ได้นะคลิปที่เขาไปมุด รีบเดินรีบเดินครับผม แต่เขาสวนมา เดินเดินเดิน
โอ้มากมาก
เอ้า
ระวังระวัง
ไฮไลท์อยู่ตรงนี้แหละ
คิวตะคิวตะคิว
บันทึกการถ่ายทำนะ พนัท พนัทอยู่ในเฟรมนะ
ครับผม นี่นะ
อยู่ในเฟซตลอดท่านมหาเนี่ย
คนอ้วนต้องดูฮะโอ้มา
ทีนี้พระอาจารย์กับผม
สุดยอดเลยสุดยอดเลยสาธุสาธุ
นี่ครับ
อะไรที่ประทับใจไม่รู้ลืมเลย
ครับ
อยู่ในใจเราตลอดเลยนะ
ครับ
ที่ปรินิพพานของพระมหากัสสปะ พระพระสาวกรองจากโมคคัลลาพระสารีบุตร โอ้
มาแล้ว ครับสาธุ
เนื้อนาบุญโลก
สาธุสาธุสาธุ
ที่รัก ครับแบบบุญเต็มล้นแล้ว
ตอนนี้ก็
जरा जरा मिले और
นี่นี่ขนาดเขา นี่ขนาดเขาคุยกันรู้เรื่องนะ
हाथ होने करो इसको छोड़ो हाथ दे दो उसको, मारेंगे एक लपड़।
บอกป้าแจ๊กเลยนะบอกช่างแจ๊กเลยนะหยุดได้เลย
พอแล้ว stop stop
अरे यार सब आदत बंद करो।
นี่คือเหตุการณ์ที่สะท้อนให้ดูว่ามีการแจกทานให้กับใครคนใดคนหนึ่ง จะมีเข้ามาอีกนับเป็นสิบเป็นร้อยเลยทีเดียวนะ นี่เป็นเหตุการณ์จริงที่เก็บไว้เป็นข้อมูล